絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
ขอบคุณสำหรับ Membership ทั้ง สาม ท่านแล้วก็ Super Thanks อีก สอง ท่านนะครับ โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วก ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Dragon Ball ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Dragon Ball dokkan battle นะครับอยู่กับ part ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็ความเดิม part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการ ลงทุนเปิดเจ้า Super Dragon Ball Hero นะครับผมก็เปิดได้ครบทุกคนยกเว้น อ่า Dark Dark Knight ใช่ไหมไอ้ Dark Dark King นะครับผมก็ขาดตัวนั้นตัวเดียวที่เหลือคือได้ครบหมดแล้ว ก็บอกเลยว่าหลังจากที่ผมปั้นตัวละครมาซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ตัวละครตู้ล่าสุดอะตอนนี้ผมผมปั้นอยู่สองคนนะคือเบจิโต้สี่แล้วก็โกคูแบ็กโรเซ่สามบอกเลยว่า หลังจากที่ปั้นมา ใช้งานดีมากท่านผู้ชมตีอย่างโคตรแรงเลยก็ว่าได้นะครับผมคือไอไอไอแบ็กก็เหมือนกันแบ็กก็ตีแรงเหมือนกันซึ่งแบบ โหผมบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะควรเปิดจริงๆนะผมสำหรับไอเจ้าตู้ Super Double Hero นะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ห้าเนาะก็คลิปนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องพูดนะว่าวันนี้เราจะมาเปิดตู้อะไรก็วันนี้เราจะมาเปิดตัวละครใหม่ที่ เรียกได้ว่าน่าจะเข้า มาเป็นอย่างเป็นทางการแล้วคือ Android ยี่สิบเอ็ด เองนะครับเอ ก็ขออภัยท่านผู้ชมที่ทางผมอัด คลิปนี้ช้าหน่อยเนื่องจากว่าติดภารกิจเล่นเกมอื่นอยู่นะครับผมคือต้องต้องพูดว่าติดภารกิจไลฟ์เกมอื่นอยู่ก็ขออภัยที่เออผมเปิดช้าหน่อยแต่ก็เอาเป็นว่าดีกว่าไม่ได้เปิดละกันนะครับผมก็ เห็นว่าเป็นตัวละครที่มันเป็น Android ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันที่แบบแปลงร่างเป็นเวอร์ชันดีใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดด้วยเพชรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็น่าเราเราเราน่าจะเปิดได้ประมาณสามรอบก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเพชรเรามีแค่นี้จริงๆนะครับรวมถึงมีแจกตัวละครฟรีด้วยใช่ไหมเป็นอะไรนะ Android สิบแปด ที่แบบมี Android สิบเจ็ดอ่า Android ยี่สิบเอ็ด ยืนข้างๆด้วยก็แบบแบบแบบให้ชุดมาอะไรมานี้นะครับผมก็ตามนั้นท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตู้กาชาแล้วกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมไป อ่ะ อันนี้คือหน้าตาตู้ตัวละครใหม่ครับผม Android ยี่สิบเอ็ด นะครับผมไม่มีแบบลดราคานะ เปิด ห้าสิบ เพชรเลยนะครับผม เนาะ อ่ะ ซึ่งรู้สึกว่ามันจะมีตัวเก่าเข้ามาขายด้วยใช่ไหม ซึ่งน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เออ ตัวนี้ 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 ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้ว Android ยี่สิบเอ็ด เคยเข้ามาในเกมแล้ว แต่ว่าร่างที่นางมามันเป็นร่างที่แบบแปลงร่างแล้วนะครับผม อันนี้เวอร์ชันร่างชั่วใช่ไหม เออ เวอร์ชันร่างร่างชั่วนะครับ เอ่อ Transform Evil นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือตัวใหม่นะครับผม ที่แปลงร่างเป็นร่างดี แล้วก็รวมถึงมีตัวละคร อ่า ยี่สิบเอ็ด อีกตัวหนึ่งเนาะ คือตัวนี้นะครับผม ก็เห็นว่ามันอัพคลาสเป็น ยู อาร์ เนาะ โอเค อ่ะ ก็สำหรับในตู้นี้ครับผมก็จะประกอบไปด้วยตัวละครตัวใหม่แน่นอน Android ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชัน Normal นะครับผม Active Skill แล้วก็แปลงร่างเป็น Android ยี่สิบเอ็ด Transform Good ได้นะครับผม ก็เขาสามารถไม่ตายดูแล้วบอกเลยว่า ถ้าเกิดใครที่ใครใครที่เห็นคลิปตอนเปิดอ่ะ จะเห็นว่าแอนิเมชันบางอันอ่ะ คือแบบ มึงเอามาจาก Fighter Z เลยดีกว่านะครับผม คือถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแอนิเมชันบางอย่างจริง มันเอามาจาก Fighter Z เลยนะ ที่แบบการเคลื่อนไหวของของตัวละครอะไรมาเนี่ยคือแบบ จังหวะคือใช่เลยอ่ะ มึงเอามาจาก Fighter Z เลยใช่ไหมเนี่ย นะครับผม แล้วก็อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมเออ ผมไม่เคยเห็นแล้วก็ Kale Breaking นะครับ Android สิบเจ็ด นะครับผม อ่า โลกอนาคตกับ อ่า อะไรวะ โลกอนาคตกับโลกอดีตนะครับผมมารวมร่างกันเป็น ซูเปอร์สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ อ่า สองคู่หูนะครับผม Android สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แกมมา ไอ ไอ ไอสองตัวนี้ใครเปิดได้ถือว่า ดีนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม ไอแกมมาหนึ่งแกมมาสอง ถ้าเกิดยืนคู่กันนี่บอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับผม ก็สำหรับเหรียญรอบนี้เป็นเหรียญแดงนะ ก็ใครที่อยากแลกก็ไปแลกได้เลยส่วนตัวสำหรับผมก็ อ่าเราเปิดดีกว่าเนาะเราไม่ต้องแลกนะครับ โอเคถ้างั้นก็ ไป let's go ผมจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรก็ได้ประมาณสามรอบเนาะโอเค ไปครับผม let's go ท่านบิวเบจิต้า แอนดรอสิบแปด เฮ้ย เบจิโต้ว่ะ เอาละครับได้ festival มาดูซิว่าจะหน้าตู้หรือเปล่ารู้รู้สึกว่ารู้สึกว่าตู้เรานี้เป็น festival ใช่ไหม ก็ต้องมารู้อีกทีว่าเราจะได้หน้าตู้ไหมอ่ะ มาประเด็นคือเป็นเหรียญแดงซะด้วย อ่าได้แล้วนะผม Android สิบเจ็ดอ่าตัวตัวอนาคตกับอ่า Android สิบเจ็ด ปัจจุบันเนาะโอเคได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่แต่แต่ว่าน่าน่าจะดีแหละ มีตัวเดียวใช่ไหม มาจากไหนได้เหี้ย <laughs> มาจากไหนว่าเรา โอเคแคปรูปไว้นะครับ มารอบที่สอง เบจิโต้หรือเปล่า เบจิโต้เบจิโต้มา เฮ้ยมันต้องเป็นบลูดิทรังส์เทนชินฮังเบจิต้า อ่าไม่มีอะไรนะโอเค ต้องมารู้ว่ามันมันมันจะเฟกเอาไหม เอาจริงแอบเสียดายที่แบบมันไม่มันไม่มีโปรโมชั่นอ่ะเสียดายนะ ถ้ามีโปรโมชั่นหน่อยอ่ะมันจะได้ลุ้นหน่อย พอมันไม่มีโปรโมชั่นปุ๊บเหมือนเปิดตู้แบบซูเปอร์ฮีโร่อะไรมาเนี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวฮีโร่ตัวเก่าไอ้สัตว์ <laughs> มา step สุดท้ายผม let's go ครับ ไปเลย ออกไปเนี่ย twenty-one ออกหน่อยซี่ออกหน่อยซี่ โจมานโบกับ เทนชินฮัง โอคาเมฮาเมเฮียถ้าเกิดเบจิโต้คือมาเนี่ย สยาสามเปล่าโอ้โหชิบหายแล้ว เอาจริงไอไอบลูถ้าเกิดมีมีมีมิสเตอร์ซาตานนี่คือแบบ โอกาสได้อยู่นะ โอเคสรุปคือเราเราได้แค่ซูเปอร์สิบเจ็ดใช่ไหมเนี่ย โอ้โหบาด็อกครับผม โอเคฮะก็สรุปนะครับผมทั้งสาม step ครับเราได้แค่ซูเปอร์ Android สิบเจ็ด มาก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ที่แน่คือ ยังเปิดไม่ได้นะครับผมก็ถามว่าผมจะเปิดหานางไหมก็ เอาเอาวะของมันต้องมีเนาะก็ต้องเก็บหน่อยละกันเพราะว่าไหนๆก็ นานๆทีนางมันมาด้วยไงเพราะว่านางมันเพิ่งมาครั้งนี้เป็น อ่ารู้สึกว่านางคือคือด้วยความที่ว่านางเคยมาแล้วแต่ว่าอันนี้คือมาอย่างเป็นทางการแล้วเพราะว่ารอบนี้มันมาเป็นแบบ เป็น Android ยี่สิบเอ็ด แล้วก็แปลงร่างได้เลยนะครับโอเค ถ้างั้นก็ จบแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが。